ซาลาเปาเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นซาลาเปาได้ทุกวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหมั่นโถ ในสมัยจีนเนี่ยประวัติศาสตร์หมั่นโถเนี่ยก็คือว่าย้อนกลับไปสมัยสามก๊ก ขงเบ้งปราบทัพเบ้งเฮกเนี่ย มีความประสงค์ที่จะ ปราบปรามพวกกบฏมีการผ่านทางแม่น้ำแห่งหนึ่งในภาคใต้ของจีนขงเบ้งไม่รู้จะเอาอะไรมาเป็นเครื่องเซ่นไหว้เนื่องจากว่าสัตว์แถวนั้นที่จะเอามาเชือดในการเซ่นไหว้ ที่จะให้แม่น้ำสงบขงเบ้งก็เลยคิดวิธีหนึ่งก็คือทำแป้งขึ้นมาปั้นเป็นกลมๆสมัยนั้นยังไม่มีไส้ แล้วก็มาตั้งบวงสรวงไว้เป็นเสมือนหัวคนและหลังจากนั้นแม่น้ำสายนั้นก็สงบ ขงเบ้งก็เลยนำทัพเรือบุกข้ามไปโจมตีเบ้งเฮกได้ แต่นี่มาเกี่ยวอะไรกับมนุษย์ต่างดาวล่ะครับ ปัญหานี้ นักวิชาการรวมถึงนักทฤษฎีสมคบคิดในทศวรรษที่ 14 ถึง 15 เขาได้มีการบ่งบอกว่า อาจจะเป็นไปได้ที่ขงเบ้งอาจจะสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวแล้วมนุษย์ต่างดาวก็ส่งสัญญาณมาที่ขงเบ้ง ว่าให้ปั้นเป็นรูปกลมๆเพื่อที่จะทำให้แม่น้ำเนี่ย สงบ สามารถเอาเรือข้ามไปได้ แต่ทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยเขาบอกว่าหัวน่ะ มันกลมเกินกว่าที่จะเป็นหน้ามนุษย์ เขาก็เลยอาจจะว่าตั้งว่าให้เป็นเอเลี่ยนหรือว่าเป็นมนุษย์เขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวมากกว่าที่ว่าขงเบ้งปั้นเป็นรูปเนี่ย เป็นรูปกลมๆเนี่ย ซาลาเปาหมั่นโถเนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนของ มนุษย์ต่างดาวก็ได้ เพราะฉะนั้นการทำสงครามสามก๊กสมัยก่อนเนี่ยมีเรื่องมนุษย์ต่างดาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ไม่แน่ว่าขงเบ้งอาจจะติดต่อมนุษย์ต่างดาวได้ตั้งแต่ในสมัยก่อนเพราะขงเบ้งเป็นผู้ที่รอบรู้วิชารู้ดินฟ้าอากาศรู้ทั้งหมด ขงเบ้งเคยบอกว่าคนที่ไม่รู้ดินฟ้าอากาศนั่นคือคนถ่อยถึงแม้ว่าสามก๊กมีการแต่งเติมมาถึง 70% จริง 30 แต่บางส่วนก็ยังเชื่อว่าขงเบ้งได้รับอิทธิฤทธิ์ได้รับแรงบันดาลใจ หรือได้รับการติดต่อจากมนุษย์นอกโลกตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะมนุษย์ต่างดาวจริงๆหรือขงเบ้งตั้งใจที่จะปั้นเป็นรูปหัวคนจริงๆเรื่องนี้ก็นานมากกว่า 1,800 กว่าปีที่แล้ว นักวิชาการส่วนใหญ่ก็มาตีความกันมากมายในทฤษฎีมากมายต่างๆนานา ไม่ว่าทั้งจะเป็นโคมไฟ ที่ขงเบ้งเป็นคนคิดค้นทำโคมไฟให้ลอยขึ้นมาเพื่อเป็นส่งสัญญาณว่ากองทัพเราอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ หรืออาจจะทำเป็นรูปเหมือนจานบินเพื่อที่จะหลอกล่อศัตรูศึกเพื่อให้ฝ่ายกองกำลังฝ่ายตรงข้ามนั้นคิดว่า มนุษย์ต่างดาวหรือจานบินนั้นมาช่วยเหลือกองทัพขงเบ้งแล้วก็เป็นไปได้ทฤษฎีทุกอย่างนี้ก็ได้นำมาวิเคราะห์กันนะครับ แล้วขงเบ้งก็ทำเรื่องโคยนต์ม้ากลได้ คนสมัยก่อนนั้นอาจจะมีความเฉลียวฉลาดมากแต่ไม่ถึงกับที่ว่าทำกลไกภายในได้ ถ้าขงเบ้งไม่เก่งจริงก็คงจะได้รับแรงบันดาลใจจากมนุษย์ต่างดาวก็เป็นได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อแจ้งเตือนไม่ให้พลาดในคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้รายการทฤษฎีสุมหัวคิดก็ขอลาเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ